ค่ำมาแล้วก็เขาหัวเขาสวนเนาะ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเลยทุกคน สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่ง ตอนนี้มันขายดิบขายดีได้ยินว่ามื้อวานนี่ขุดไปซองกะตากับกะซ้ำหนึ่งบ่สองตาสามตา เบิดพี่น้องไปขายรอบเช้ากลับมาขุดอีกสองเถื่อสรุปขายไปแล้วสามเถื่อเถื่อนี่เป็นเถื่อที่สี่เนาะมาขุดมันขาย
เป็นนี่ก็เช้าบาท
ป๊า ด คือขายดีแท้
มันหลายแล้วมันบ่อยากล่มเลยเนาะมาเขาโพดเนาะ
มันแก้วขุดใหม่ๆสดๆจากสวนผู้ใดก็อยากได้เนาะ
จกเอาใส่เอาพุง
อีกอย่างมันก็ใกล้เพราะว่ามื้ออื่นมันสิเป็นมื้อ บุญเดือนสาม
จำคนเขา
จำควรเข่าสิทุกคนเปิดประตูเราทุกๆปีแบบเขาเคยเห็ดเอาเพื่อเฮาหน่อยเด้อ
ยัง พอเองก็ยังพันได้เลย
เฮาเอาเพื่อกินอีกเอาประมาณเอาสี่สิบบาทก็ได้ของเฮา พอมื้อแลงเฮาสินั่งปิ้งมันกินซะก่อน
มันมันสิปิ้งในเบิ่งดูหัวมัน
ควันข้าวจำมื้ออื่นหนึ่งกินก็แซ่บคือกันเนาะ อันนี้มันเกี่ยวเด้อทุกคนปลูก
คือถ้าหนึ่งนะมันแสบเลยหัวหน่อย อืมแซ่บหนึ่งมันหวาน
แม่น ปลูกเองขุดเองขายเองเนาะ
จ้ากินเองจ้า
นี่เด้ ในธงยางเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยค่ะแม่ แต่ว่ามันมันจะมีแต่สีขาวบ่
แม่นส่วนลายกับสีขาวสีแหลกก็ดำหน่อย
สีเหลืองบ่ค่อยเป็นหัวจะเป็นหยังเนาะ เฮ็ดอีแม่ปลูกก็บ่ค่อยเป็น
ไม่
ปลูกวางแล้วเขาอันนี้สิเป็นของเบากีเนาะ ปลูกวางแล้วเขาน่ะ
มันบ่แม่นที่เหนียวมันอยู่ที่
ตอนนี้คู่คูดขายได้ระวังซับมือกันเด้อ <laughs> ข่อยเสียวโลด
ระวังมือ เบิ่งใส่ แม่
โอ้โธ่ มันก็เป็นช่วงไผช่วงมันเหิบทั้งหลังนี่เด้บ่แม่นบ่
แม่น
เมื่อวานนี้เราบอกว่าขุดม่วนขุดดีเนาะมีแต่หัวดก
หัวดอกหัวบ่ใหญ่เลย
ๆแต่ว่ามันอืม
หัวบ่อยากใหญ่
แต่ว่ามันอันนี้ฮอดยามขุดเราต้องขุดเนาะเอาไว้ดนบ่ได้ซะแล้วมันเป็นแมงเด้ทุกคน
มันได้เริ่มแม่มันกินได้เลย
ต้องเบิ่งดีๆเนาะ
ไว้ให้ผู้เจ้ากินก็มี
แมงเลยกินบ่ได้มันขมมันหืนเนาะ
ได้ในหัวหนึ่ง
คือเรามาเบิ่งดูรอยเหิบนี่ นี่ทุกคนจะให้เบิ่ง เป็นเหิบแบบนี้ ปีที่แล้วเราก็ขุดม่วนแต่ว่าปีนี้ขายม่วนเนาะ
ขายหมด
เอาขุดปลูกได้ขายปับ ปีที่แล้วนี่ได้ขายอยู่บ่แต่ว่ามันหัวใหญ่กว่าอุ้ยอีหล่ะ
อุ้ย แม่คือห้างก็มาผูกโควิดจริงๆที่เราผูกเฮือน
เด้
ระวังเพื่อยันเข้าเงินยันเขาหลักเลยว่า
ใช้ยา
ระวังเด้อเพิ่งเขาจะมาจอบ
นี่
เท่านี้
มีแต่หัวซ้ำนี่
ซุมเฮากดหนองเพนนี่มีแต่หัวใหญ่ๆ
แต่ว่าหนึ่งแซ่บได้ซ้ำนี่ฮะ มันบ่ได้เหี่ยวเนาะเวลาหนึ่งนะเนื้อมันเต็มเลย
อันนี้ใหญ่ปะ
บ่ใหญ่ดอกเพราะว่าซ้ำจอมก่อย มื้อนี้หมดคันมันอาละวาดละ คู่ใดทางใดหัวใหญ่นะบ่
มันก็บ่ใหญ่แห้งเลยว่ะ จะบ่จะซ้ำนี่แหละ
เมื่อคืนซุมเจ้าขุดน่ะได เมื่อคืนว่าซั่น
ขุดทางนั้น
ไปยาไปเบิ่งทางพุ่นละ
หักวังข้ามจุ่มเฮากับขุดทางนั้นทมบ่นี่นะ
อืม ทม โซเนื้อหน่อยโซเนื้อหน่อย
เนื้อมัน
ดิ
จั่วเลยเลย
เนื้อมันจะเป็นสีขาว
พอดีแซ่บเลย
ถ้าไปถ้าเอาอัน
เหงามันเพราะว่ามันอยู่ตามติงมันมีคู่อันนั้น
อืม ลามาคุดทางพี่
นี่วะติง
เบิ่งใบมันขี้ลายๆอย่าคือว่ามันสิบ่เป็นหัวนี่เนาะ อันมือก่อนน่ะเจ้าผู้ใดได้มาเห็นบอกว่าให้เป้งน้ำใส่เด้อมันน่ะว่าซั่นมันสิตายแล้วมันเหลืองเอ้ามันบ่ได้หดน้ำว่ามันติดแล้วมันก็แบบนี้ค่ะว่ะ
เอามาลา มันบ่เป็น คันมันชุ่มแห้งมันบ่ได้เป็นหมากได้มันออกใบออกใบได้พี่น้อง
เออสงสัยแบบนั้น เขาว่าเบิ่งแน่มันเหลืองมันสิตายแล้วว่าซั่นเอาน้ำใส่มันให้เด้อ
พูดเมื่อวานเขาดึงขึ้นยำย่าง อยู่เลย
นะโซดูโซดูเอากู
อันนี้น่ะ
เว้ยเยี่ยมแย่งอันนี้ฮะ
กระสมต้นสมใบมันเบิ่งนะ
อ่ะก็เบิ่งต้น <laughs> ของมันเป็นฮอตสามหัวแล้วมันหาเลี้ยงลูกบ่กุ้มเนาะ
ต้นมันสำนี่
ได้ลูกหลายใครเป็นคนก็หั่นน่ะ
บอกว่าตัวนั้นพุดเมื่อวานเนี่ยน้ำโฮด
อืมบ่มันโพดเด็กเจอก็บ่โพด
พังแล้วบอกน้ำโฮดมันสิติด
สี่สิบ สี่สิบนี่จ้ะ
ฮะ อีหยังคือเป็นโก่งแบบนี้สี่สิบบาท
เขาขายหัวละสองบาทจ้า
บา
ช่วงเทศกาลก็เลยขายแพง
ท บาทขายดีพัดว่าหัวละสองบาทมื้อวานนี่พัดว่าย่านบ่มีคนซื้อ
หัวทำนี่หัวละสองบาท
เบิ่ง คิดดีๆเด้อคันสิซื้อ
หัวละสองบาท
อย่าคือเฮานี่แหละสั่นตุปุ
ขายดีมื้อนี้ขุดจักมันจักรอบแล้ว
ปอโธ่ปีหน้าปลูกหลายๆแม่น
มีคนมาซื้ออยู่ในสวน
เอาเมื่อเอาเมื่อชีทงนะเขาเจ้าบ่พอกันเอาเมื่อตลาด เมื่อฮอดแบรนด์ยอดตะลงตะลดยุ่มผัวเอาเงินมาจำก็มีคู่ออกมาขุดแต่เขาอีก
มาคูดใหม่อีก
แต่ว่าหอบเฮาเห็นเมื่อกี้มีแต่หัวใหญ่ๆ
หัวใหญ่อยู่คุณนี่คุณนี่นี่
พี่ สนแล้วนี่
นี่ต้องขุดคู่นี่
เจ้าไปทางสวนน้ำมันบ่
บ่ตัวทมนี่นะทมแล้วน้ำมาหดมัน
ปล่อยลงหล่นแล้วให้มือหนึ่ง สุ่มมาเลย
บ่แล้ว
เมื่อ
ติดเลย
เอาอันนี้หัว
คืนนี่คนมาหดนั่นเนี่ยมันมืดแล้วก็หญ้าหดแค่คุมสองคง นี่เราคุณแล้วเขาทมแล้วน้ำมาหด
อ่ามากินให้ยายก่อน
ไปเมื่อ ตัวเราจะตะลุยเองนี่ห้างก็ได้สิบบาทด้วยซ้ำนี่นะ
เด้ไปขุดทางนั้น
ขุดให้มันสุดนี่ขุดนี่
ขุดเห็นเบิดมันจัง
ดีธุรกิจกำลังไปได้ดีช่วงนี้เขาสวนนี่เก็บขายได้หมดทุกอย่างทุกคน
โอ้มันนี่มันขายได้ร้อยหลายร้อยเด้อสามสี่ร้อยแล้ว
นั่น
เขาไปอีกรอบนี่ รอบที่ทงละมาเอาอีกนี่ก็ได้อีกสองร้อยเจ้า
นั่นดิ
ปาดได้สี่ห้าได้ห้าร้อยแล้วมื้อนี้
<laughs>
ไหมมัน
ฮันดี ได้ขายไวกว่าหมักบวบอยู่เลยเนาะหมักบวบเนี่ยลงทุนหลายไปซื้อขี้หมูซื้อปุ๋ยมาใส่ ได้ขายเท่าไหร่แล้ว
เลาะช่องหอบหอบที่ชามจะได้เบิดบักบวมละสามถงนะ ไปเบิดมือละชามหอบนะ
เห็นบ่
บ่มันมันก็เป็นเทศกาลในชื่อเขาเลยชื่อ
แมนแมนอีกอย่างหนึ่งก็ยังบ่ทันได้มีคนขายถ้าถึก ไผก็บ่อยากไปหั่นนะ
มันเริ่มเป็นแม่
ไผก็บ่อยากไปปักซ่อง อืมเป็นไว
มันอาจสิหัวสั่นนี่แหละมั้ง พันนี่แหละเนาะ
อืมหักปีที่แล้วมีแต่หัวใหญ่ๆหักส่วนหลายก็อยากแมงเนาะ
ใหญ่
พอดีกินหวานกินแซ่บแล้วนี่ฮะ หนึ่งกินเป็นหัวก๊อบ
ตัวโทมนี่บอกว่าเอาน้ำโฮดมันมันติด
ๆมันเหี่ยวยุบๆอยู่
โฮดเทื่อสองเทื่อมันติดแล้วก็รอบหน้าก็ได้ขุดอีก
มันสุดสุดหอนนี้ที่บ่นี่
อืม มันสายอย่างถึงเข้าไป
ห้าก็ได้นะกำลังสิฮอดยี่สิบบาทกำลังสิได้สิบห้าบาทหนึ่ง
เอาสายยางกันนะ เอามือมึงไปเอาสายยางมาต่อแล้วก็เปิดน้ำเร็วๆมองมันซุ่มนะเครื่องงามนะบ่เป็นหัวหัวหน่อย
เอามันเบิดตอน
มันงามแต่เครือเนาะ
นี่เท่านี้นะ เมื่อวานนี่ขุดมีแต่หัวใหญ่เท่านี้
อืม
ขุดเมื่อวานแป๊บเดียวนี่
เนี่ยจะซับขาดขึ้น
ได้บักหลาย
ได้สามตะกร้าเมื่อวานนี่ค่ะบอก แป๊บเดียวเบิด
ญาติบ่เบิดไปแล้วบ่พอกัน เอาสายยางตัวนี้นะครับ
วิธีขุดมัน ขุดแบบคุณหวันตานี่เลย เบื้องหลังมือซอนเป็นเขต ดำผสมเขียว
ขาย
อันลงคลองค่ะเด็กทุกคนอันล้างมือมือเขาลงคลองนะเบิ้ง อันหนึ่งนะเขียวอันหนึ่งนะดำล้างมือนะเขียว
นี่เบิ่งแน่มันอยู่ตรง
อุ้ยทุกคนอุ้ยคือเลิศเทะเอ้ย นี่นี่ดึงขึ้นมาเห็ดแบบ เห็นแล้วอ่อนซ้อนเด้ มาเด้อขุดมันทุกคนนี่ นี่ซ้ำหัวซ้ำนี่พอดีปิ้งเลยค่ะ อืม มันกระมวนเลยแล้วมันเนี่ยมันจุ่มอยู่เหงาเดียวเครือเดียวเลยนี่ สี่หัว แต่ว่าอันหนึ่งหลอด
ใหญ่
อืมคักคักคัก
เล่น นี่
อืม ปวดแข้งปวดขาถือว่าพักผ่อนแล้วกันเนาะ กลับมาแล้วก็ความจริงก็เมื่ออันพากันเมื่อเขาเห็ดเข็บอยู่บ้านแต่ซอนบริถ่ายคลิป ปอโถนี่อืมคักเด้ อืมมันจุ่มกันอยู่พี่น้อง อืม อืม พอดีแซ่บนี่ เด้ เด้ มันแกวจ้าสดๆจากสวนเนาะ
นี่นี่ วัน
ผู้ใดอยากได้ฝ้าวสั่งเด้อ ขุดอีกมืออื่นกับเบิร์ดได้นี่นะ <laughs> มือนี่ก็ครึ่งแล้ว
อุ้ยเบิ่งแน่นี่ มันตั้ง
ปาด อืม
แต่ทางนี้หัวใหญ่
พอดีสามีเนาะ ขุดแล้วได้หาสิบก็เอา อุ้ยบ่เอาลายดอกอย่ามันนั่น เที่ยวมาจอบขุดเอาดีกว่า เอาเมื่อเบิร์ดยามันกินบ่เสร็จ เด็ก พี่ อืมอืม
เปิดรถไว้
ได้ เด็
อือหือสี
คนมือมันเถิบ
เอามือขวดออกมันยังได้แล้วนี่
เอาหนึ่งก็ได้ พี่เอ้ยเอาขุดตัวพี่เจ้าอย่าเพิ่มอันนั้นเด้อ เขียนทับมือกันเด้ ฟาด คักเด้
มันน่ะปลูกง่ายสุด
อืม
บริสุทธิ์ฝุ่นใส่ปุ๋ยบริหดน้ำ
นี่วัน
โคตรแต่ตอนทำอิฐเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้ยาก
โคตรจะ
อุ้ยซับหัวมัน
อาทิตย์แรกมันติดแล้วก็ยา
อุ้ยอุ้ย นี่นี่ คนปาโถอุ้ยเลยเอามือชั่วเอามือชั่ว แต่รุ่นดี
เฮ้ย
นี่
นี่เมยเห็นนี่
อืม
มันเอง
รออย่าเพิ่ม
อะไรลมมั้ง
นี่เบิ้ง
ไอ้เขาลากเป็นยังดอก
อย่าเพิ่มเขียวเลยล่ะ
ยังมันท่วมน้ำบ่เนี่ย
อะไรลมมั้ง
ปอโถ คักอลีอุ้ยอุ้ยเบิ่งเอามือมือออกไทยหัวกัน เอาเสียบเลยซอยอ่ะพออดินติดอันนี้เขาถ่ายหัวเดี๋ยวเมื่อกี้ คักอีหลีใช่ละ
น่าอีกไหน
เห็นแล้ว
ยังอีก สงสัยได้เงาเดี๋ยวนี้ก็เบิดแล้วพ่อแล้วเนี่ย โอ้โห
ของเจ้างามกว่าของเขาเนาะ
อืม
เขาหรอกมา
คนขี้ลายก็ให้มันงามในท้องมันนะ
แต่ว่าไม่ใช่อันมีวันบ่ทันได้ไปได้เนาะ ที่แต่ใน
ได้ยัง
ปาดละคักอะไร
นั่น
แม่เจ้าที่จะไปเลย
ขุดเผื่อสะวอนเลยนี่ แต่หัวใหญ่ไว้ให้เฮาหรือหัวหน่อย
แต่มาคุดบางเพศนี่มีแต่อันงาม
ซุมเจ้าไว้หนึ่ง
ไปมาขุด
ๆซึ่งเฮากับ
งามบ่
อืมงามแฮง มีแต่หัวใหญ่ๆที่เลี้ยงกันมาขุดกัน
แบบนี้บ่
เอาไปเลย
จะซับมันได้นะ
บริษัท
เสียง
อืมคักอีหลีนี่นี่ ดกมันเกี่ยว
ลงงัดซื่อ
มือในความเหงาเดี่ยวเบิ่งติ มันหัวใหญ่แล้วมันสีขึงกระขู่แล้วนี่ปาดเลิศ
ๆเลิศ
เอาถมถม
บ่ได้แต่เผือกปาดซับเลยหัวนะ
หัว
ไหนล่ะหัวข้างเราน่ะ
เบิดแล้วระวังระวังซับมือกันเด้อเฮ้ย
เพื่อนนี่เนาะ
ปาดขุดเลยแห้งมวนแห้งมันเนาะ สิเบิดภายในมือนี่แท้ๆ เบิดไปแล้วสามคู่ เบิดไปสามคู่ได้เงินห้าร้อยกว่าบาทเด้โอ้คุ้ม
ตามปูไปอันเบิร์ดมันขุดแค่สดมันขึ้น
ครึ่งหนึ่งเนาะ ขุดแต่ครึ่งหนึ่งมาบริสามคู่เต็มเต็ม
อ้าวทำไมขี้ดินมันโผล่มา
ปาด สุดยอด ปีหน้าปลูกหลายกว่านี้
แต่ต้องขายในมื้อนี้ได้
<laughs>
ในวันนี้
อุ้ย
อหย่างระวังกระทังปีน
โอ้
อันนี้สรุปเขาก็เป็นพุทธนี่
จักเลย
มันเป็นหัวบ่
หัวมันอยากหน่อยมันจะ บ่พอละบ่ลูกพี่
แถม
แถมว่าสัตว์เออดีขนาด
แม่เจ้าก็เอา
อืมดีแถมอีกหลายๆด้วยล่ะอู้ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เนี่ยมาเนี่ยมาหนึ่งสองโอเค ผู้โฮดก็โฮด ผู้ เท่าแก่สวนจ้า บักข้าวโพดกำลังอันนั้น กำลังสิแก่แต่ว่าปีนี้ของสวเราบ่ได้ปลูกเนาะ เราปลูกบักโม บักถั่วหน้าอมรินทร์ก็ขายไปแน่แล้วกระดกอยู่เด้ล่ะ โอเคแล้วทุกคนเนาะ คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อขอบใจเบิดสุขูสู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องจังได๋ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เนี่ยเด้อค่ะไปแล้วสบายดี พอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย พูด
พูดเมื่อวานมีแต่เกียรติเต็มเลยเลย
เขียนมา